วัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผาแล้วครับพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับโหงวเฮ้งโหงวเฮ้งจมูกแบบไหน ดวงส่งเสริมสามี มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ผู้หญิงแบบไหนที่ ส่งเสริมสามีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ จมูกนะครับผมพูดถึงจมูกของผู้หญิงลักษณะไหนที่ เป็นจมูกดวงส่งเสริมสามีเลยมีเงินใช้ไม่ขาดมือแน่นอนใน ไม่ว่าคุณจะ ก่อนแต่งงานหรือว่าได้สามีแล้วหรือว่าตลอดชีวิตของคุณ แต่ยังไงชีวิตของคุณต้องมีอุปสรรคบ้างแหละตาม ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยชีวิตมันต้องมีอุปสรรคบ้างแต่ยังไงนะผมจะบอกว่าถ้าคุณมีจมูกแบบนี้เงินเข้ามาตลอด สำหรับผู้หญิงที่ผมกล่าวมาที่มีจมูกดังลักษณะที่ผมกล่าวแล้วก็ดวงส่งเสริมสามีด้วยคุณอาจจะได้คู่ดีหรือถ้าคู่ของคุณไม่ดีดวงของคุณก็จะส่งเสริมคู่จนคู่ของคุณรุ่งโรจน์แล้วคุณก็จะมีตังค์จากคู่ไหลมาเรื่อยๆ แต่ยังไงคุณต้องได้เงินทางไหนทางหนึ่งผมพูดเลยผมกล่าวเลย ยังไงดวงคุณไม่ลำบาก ผมจะบอกนะ จมูกนะ จมูกที่ดีสำหรับผู้หญิงและผู้ชาย แต่ผมจะบอกว่าพูดถึงทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงก่อน จมูกต้องเป็นแบบนี้ คุณเห็นจมูกไหม จมูกเป็นแบบนี้ จมูกนะจมูกคือแต่ว่าปีกจมูก ไม่ใช่ รูจมูกต้องไม่กว้างแบบนี้นะ รูจมูกคุณจะต้องไม่กว้างแบบนี้ แต่ของผมไม่ได้กว้างจนเกินไป รูจมูกถ้าเห็นรูแบบชัดเจนเลยและถ้าเกิดมันกระดกขึ้นมาหน่อยอย่างนี้จนเห็นแบบนี้นะ เห็นแบบกว้างกว่านี้นะ เงินรั่ว ต่อให้คุณหาเก่งต่อให้คุณจะ แบบหาเก่งมากๆเลยแล้วก็มีคนให้เงินตลอดได้เงินจาก passive income รายได้หลายทางแต่เงินมันรั่ว แต่ของผมเห็นไหมคุณดูว่าแบบนี้อยู่ในระดับที่ รูจมูก มันไม่ได้เปิดออกมามากจนเกินไปเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า รูจมูกแบบนี้เป็นรูจมูกที่เงินไหลออก แต่ว่าก็ไม่ได้ไหลออกจนหมด ไม่มีไหลออกและยังมีการเก็บเดี๋ยวดูข้างๆเห็นไหมว่าจมูกตรงเนี้ยมันมีเห็นไหมตรงพื้นที่ตรงเนี้ย เห็นไหมแต่ถ้ามันเผยออกมาขึ้นมาเคยเห็นไหมว่าคนที่ทำจมูกคุณต้องขอกล่าวก่อนว่าผู้หญิงที่ทำจมูก โด่ง แต่ตรงนี้เชิดขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ดี ไม่ได้ด่าหรือว่าไม่ได้อะไรนะแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ทำถือว่าคุณโชคดีมากที่ไปทำจมูกแบบเชิดขึ้นอะไรอย่างนี้เพราะว่าเงินคุณจะ รั่วแล้วก็อย่างหนึ่งคือไม่ใช่แค่รั่วอย่างเดียวคือจะบอกว่าคนที่ ทำอยู่แบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาเรื่องคู่ เพราะว่าความมั่นใจในตัวเองสูงมากไปแล้วก็อย่างหนึ่งความเชิดความดื้อรั้นความอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสูงมากสำหรับผู้หญิงคนนั้นสำหรับที่ไปทำจมูกเพราะว่าบางทีมันจะมีปัญหาหลายเรื่องตามมาแต่ข้อดีคือการเลี้ยงตัวเองได้ ความมั่นใจในตัวเองมันมีข้อดีตรงนั้นแต่เราข้ามไปก่อน ดวงส่งเสริมสามีที่แท้จริงผู้หญิงจริงๆที่ดวงส่งเสริมสามีจมูกนะ คือต้องปีกจมูก ตรงเนี้ยปีกจมูกเนี่ย มีเนื้อกว้างกว้างกว้างนะครับผมปีกจมูกต้องใหญ่กว้างมีเนื้อ อูม นะครับผม แล้วก็ตรงเนี้ย น่าจะเรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ยตรงเนี้ยเชื้อตรงนี้ก็แล้วกัน อูมใหญ่แน่น กดลงไปแล้วเหมือนเนื้อความจริงจมูกของผมเนี่ยถือว่าได้รูปมากเพราะว่าปีกจมูกค่อนข้างมีเนื้อใหญ่ แล้วก็จมูกได้รูปทรงจะบอกว่าถ้าใหญ่มากเกินไป ใหญ่มากเกินไปผมใช้คำนี้นะกลับไม่ดี ไม่สมดุล ถ้าจมูกคุณใหญ่มากเกินไปจนหน้าของคุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เล็กสมมติว่าหน้าคุณเล็กสมมติว่าหน้าผู้หญิงคนนั้นเล็กนะแต่จมูกใหญ่ไม้เท่งเลย ไม่เข้าลูกคือเงินมาหนักแล้วรับไม่ไหวหรือบางทีมีเงินโอกาสเข้ามาแต่บางที รับไม่ได้ ทำให้มีโอกาสที่จะได้รับเงินแต่ว่าก็ชวดไปหรือบางทีมีปัญหาโน่นปัญหานี้จุกจิกมากมายเต็มไปหมดเพราะจมูกใหญ่เกินไปและยิ่ง อันนี้ผมพูดรวมๆนะคือจมูกเนี่ยรูจมูกใหญ่เกินก็ยิ่งมีปัญหามากเข้าไปอีกแทนจะได้เงินกลับรั่วมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายมีเรื่องที่ต้อง จึงบอกว่าปีกจมูกรูจมูกแล้วก็สันจมูกหรืออะไรต่างๆของจมูกตรงนี้ต้อง ใหญ่พอประมาณเดี๋ยวผมพูดรวมๆแล้วนะต้องใหญ่พอประมาณได้รูปได้รอยแล้วก็อย่างหนึ่งคือต้องรับกันหน้าด้วยจึงบอกว่า ตรงนี้ทั้งจมูกทั้งหมด แบบไหนสวยสุดอันนี้ผมไม่กล้าไปเปรียบเทียบกับคนที่จมูกสวยสุดแต่ต้องสวยลักษณะแบบนี้ผมมันถือว่าเอาตัวเป็นพรีเซนเตอร์ว่า ถ้าผู้หญิงนะนี่ผมเป็นผู้ชายนะจึงบอกว่าถ้าผู้หญิงที่จมูกลักษณะแบบนี้ ถือว่าโอเคมากๆในการที่จะดวงส่งเสริมสามีแล้วเงินใช้ไม่ขาดมือแน่นอน คุณจะใช้คำนี้นะแต่เพิ่นเป็นผู้ชายเป็นไงจะบอกว่าผู้ชายถ้าจมูกเป็นสิงห์เลยเป็นชมพู่เลยเนี่ย ดีโคตรๆดีมากๆจมูกชมพู่จมูกสิงห์ก็ได้แต่อย่างนี้ก็ถือว่า ใกล้เคียงจมูกสิงห์นะใกล้เคียงจมูกสิงห์ถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียว นี่คือลักษณะจมูกส่งเสริมคู่ครอง ที่ดีสำหรับผู้หญิงผู้ชายจะบอกว่า ถ้าส่งเสริมผู้หญิงความจริงจมูก การดูจมูกผู้ชายกับการดูจมูกผู้หญิงก็ไม่ต่างกันมากหรอก ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เพียงแต่ว่าจมูกนะไม่ใช่แค่ดูรูปร่างจมูกอย่างเดียวที่ผมบอกไปดังกล่าวเมื่อกี้ จึงบอกว่าต้องดูที่ รูด้วย ถ้าจมูกดีจมูกใหญ่จมูกสิงจมูกอะไรต่างๆเนี่ยได้มีเนื้อสรุปง่ายๆคือมีเนื้ออิ่มอูมดีทั้งปีกทั้งดั้งทั้งอะไรต่างๆต้องมีเนื้อโอเคให้รับกับใบหน้าไม่ใช่หน้าใหญ่แต่จมูกเล็กหน้าเล็ก แต่จมูกใหญ่แต่ว่ารูจมูกต้องไม่เปิดโอเคนะครับผม ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมด้านล่างใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush226ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งนะครับผมโหงวเฮ้งเนี่ยความจริงผมจะไม่รับดูทางออนไลน์เท่าไหร่แต่ว่าผมจะรับดูทาง VIP ที่สำนักงานซะมากกว่าก็ถ้าดูโหงวเฮ้งความจริงเนี่ยโหงวเฮ้งไม่เหมือนลายมือที่ว่าคุณแค่ส่งลายมือมาก็ดูผ่านทางออนไลน์ได้แล้วแต่ว่าโหงวเฮ้งเนี่ย มันจะต้องดูผ่านแบบตัวตัวเป็นๆจึงบอกว่าถ้าใครต้องการมาดูโหงวเฮ้งแนะนำมาดูที่สำนักงานดีกว่าเพราะว่าเห็นกันหน้าๆเป็นๆเนี่ยสามารถดูได้ชัดเจนมากกว่าผมเลยเน้นเป็นว่าดูที่สำนักงานจะดีกว่าถ้าดูโหงวเฮ้งแต่ว่าเราพูดกันก่อนว่าดูที่ VIP ไอ้ดูที่สำนักไอ้ดูที่ออนไลน์ทำไงถ้าจะมาดูลายมือพี่ซีที่ออนไลน์ส่งลายมือมาสองข้างหรือจะดูไพ่ยิปซีดูสองอย่างคือลายมือกับไพ่ยิปซีที่ ออนไลน์นะครับผมก็ส่ง ลายมือมาหรืออะไรมาโอนค่าครูมาหรือว่ายังไงนะครับผมก็ดูผ่านทางโทรไลน์จะมีทางไลน์ tharush256กับ Line OA ที่ทิ้งไว้ด้านล่างกับไลน์ tharush256ก็ทักมานะครับผม แล้วส่วนมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีการแบบลายมือพี่ซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงาน แบบ VIP นะครับผมใครที่งานมาที่สำนักงานมาแบบ VIP ก็มาได้นะครับผมมาที่ขอ location ขอที่อยู่มาได้ใครที่งานมาที่สำนักงานแบบ VIP เต็มๆกันไปเลยเราก็แบบธรรมดาลายมือพี่ซีจบกับ1 ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงาน ผมเป็นโค้ชนะครับผมมีใบประกาศการจบ โค้ชมาแล้วก็ มีใบประกาศลายมือพี่ซีว่าเป็น โหรเป็นหมอดูที่มีใบการจบแบบถูกต้องไม่ใช่หมอดูใต้ต้นมะขามจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ก็มีใบนะครับผมมีใบหมดนะครับผม โค้ชนี่คืออะไรโค้ชนี่อย่างแอนโทนีโรบินโค้ชระดับโลกนี่เขาคิดครั้งละล้านถ้าเป็นโค้ชที่แบบระดับโลกจริงๆแต่ว่าถ้าโค้ชเมืองไทยก็มีหลายคนนะครับผมที่คิดครั้งละหมื่นครั้งละแสนแต่ของผม โค้ชส่วนมากจะหาน้อยมากที่ใช้ศาสตร์ในการดูดวงดูลายมือไพ่ยิปซีหรือว่าศาสตร์ในการดูหมออะไรพวกนั้นพวกนี้ในการมาผนวกกับการโค้ชด้วยจึงบอกว่าการดูกับผมเนี่ยยังไง ราคายุติธรรมแน่นอนยังไงคุณจ่ายไหวเอื้อมถึงแน่นอนถ้ามาดูที่สำนักงานหรือว่าจะมาดูออนไลน์ผมคิดราคาแบบ ยังไงเอื้อมถึง ก็เป็นการโค้ชไปด้วยเป็นการดูอะไรมือที่ซีหรือว่าจะดูโหงวเฮ้งตัวเลขอะไรต่างๆผมคิดราคาที่คุณเอื้อมถึงได้แน่แล้วก็ หลายคนมาดูผมว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นหลายคนนะครับผมเป็นมหาเศรษฐีเป็นเจ้าสัวเป็นผู้จัดการธนาคารเป็นเจ้าของห้างทองเป็นศิลปินดารามาดูกับผม ก็หลายคนที่เป็นมาจากต่างประเทศก็เป็นคนดังๆคนใหญ่ๆโตๆมากมายไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีจากดูไบมหาเศรษฐีจาก อินโด แล้วก็มาจาก อเมริกามาจากไต้หวันมาจาก จีนหลายคนมาจากต่างประเทศมากมายก็ผมก็พัฒนาชีวิตที่คนพวกนั้นหลายคนพัฒนาชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนคนที่มีฐานะปานกลางหรือฐานะอะไรผมก็ดูให้เขาพัฒนาชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นหลายคนมากผมก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับผมเชื่อผมไว้ใจผมชีวิตพัฒนาในทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้ ก็ จะลงเพียงเท่านี้ใครที่ ก็เชื่อมั่นในผมแล้วอะไรยังไงก็มาดูได้นะครับผมก็วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ